เยี่ยมมากลูกนี้เอาให้ได้ โอ้โห
พ่อทำหลังคาเพิ่มอ่ะได้ไหม ได้ไหมพ่อ สู้
สู้ละดาสู้ละสู้ละลาสู้ yes
แล้วก็
yes <laughs> เออเห็นป่ะ ใช่เหมือนจริงเลยนี่เห็นป่ะแล้วก็รับ มัน รับใช่ดึง
สนุก
แรงกว่านี้ แรงกว่านี้ใช่แรงเลยสาม แรงอีกสี่
แต่ถ้าแรงมาก็จะชูดไปเลยอ่ะ
ก็ครบยี่สิบสองรอบเดี๋ยวจะชูด เนี่ยดีไหมล่ะ ห้า
สีบาสนะ
หกน่าไม่ได้อย่าให้ติดขาใช้เท้าเตะได้นะลูกฝึกใช้เท้าเตะได้ แปด เก้าห้าใช้เท้าได้เห็นป่ะหามุมไม่ดีลูก ต่อไปมันจะชูดนะสิบ ยี่สิบก่อนเอาไว้ได้ยี่สิบก่อน สิบเอ็ด
เฮ้ยสนุกอ่ะ
สิบสอง
เฮ้ยสนุก
สิบสาม สิบสาม สิบสี่ ความแม่นกับความแรงสิบห้าถูกเก่งสิบหกต่อเนื่องไปเลยลูก
ทำไมพ่อไม่ทำแฟสอะ
ต่อก่อน
แฟสอะ
นี่พ่อทำเนี่ยเดี๋ยวมาก็คิดมาสิต่อ สิบเก้าความตั้งใจมันหมดไปอะลูก yes โอเคต่อไปกลับข้างลบไป <laughs> เก่งอ้าวได้ด้วยหนึ่งอ่ะ สองสอง สาม สี่เก่งมาก ห้าเก่งมากฝากลูกได้ yes มาตรงนี้ ใช่ตรงนั้นแหละ ต่อเนื่องนะต่อ yes สอง สาม สี่ ห้า yes
แล้วก็
yes <laughs> เออเห็นป่ะ ใช่เหมือนจริงเลยนี่เห็นป่ะแล้วก็รับให้เรียบสิเรียบมันก็มันก็มาเนี่ยเห็นป่ะยิง ฮึบดึงยิง เย่เอาให้เข้าด้วยนะอ่ะเล็งให้ดี ดึง ยิงโอเค ดึงยิง no มีเครื่องกวาดกีดขวางดึงกลับมายิง good โอ้โหโอเค ยิง ดึงยิงเลยถ้าสามารถยิงในจังหวะแรกได้เลยจะดีมาก
แบบชึ่งชึ่งชึ่ง
ปึ๊บยิงใช่อ่ะเร็วไงลูก ลูกมันจะมาหาเราไม่เป็นไรดึงมาเร็วมาชิงแล้ว ยิง ไม่เป็นไร ทำเต็มที่ดึง โอ้โหอย่างนี้สิต้องให้อย่างนี้มา ชิง เห็นการชิงใช่ไหมน่ะ ยิง อุ้ย เตรียม ยิง ไม่แบ็คแบ็คไม่ไหวหรอกลูกยังยากเกิน ยังยากเกินลูกเลียดอ่า
ห้ามร้อย แบบ
<laughs> ก็
ห้ามทำนี้
ก็เพื่อส่งอ่ะใช่ไหมเราต้องแยกแยะสมอง
ทำนี้
อือ ชุบเยี่ยม โยโอ้โหสวยมุมเนี้ยสวยอ่ะเอาอีก ฟุบ โอ้โห
เมื่อกี้ทำท่าอะไรก็ไม่รู้ทำ
นั่นแหละได้เอาไปเถอะอ่ะ
ไม่มาทำอย่างนี้
อือหือ เลือกมุมเลือกมุมลูกอ่ะ ปึ๊บ หูหมดแรงแล้วเหรออีกสามลูกเอาให้ได้นะ ต้องให้เข้าสักลูกหนึ่งดึง ฟึบ เอาไหม ชิงใหม่ชิงใหม่ไปดึงลูกมา ชิงใหม่เอาใหม่ เยี่ยมสวยยิงได้เลยจริงๆแล้วอ่ะ เมื่อกี้สวยมากเลยเห็นไหมเข้าจังหวะเลย ตวัดไม้ขึ้นชูดอีกแล้วเห็นไหม ชิงก่อนชิงก่อนโอเค มันเป็นการแยกสมองลูกอือฮึ ฮึบ โอเคดีงัดลอยข้ามได้ก็โอเคอ่ะ
ขอลอยได้
เยี่ยม
เข้า
เป็นให้ดีตอนนี้ดูองศา ฮึบ เอาเข้า เยี่ยม อืม พาส yes เยี่ยม <laughs> นี่แหละยิงได้ทุกรูปแบบนั่นแหละถูกต้องไป ยิง ได้ไม่เป็นไรนั่นคือความพยายามลูก โอ้โห
เกือบจะเข้าแล้วตรงแบบ
อืออ่ะ ไม่ ไม่ไม่ลงน้อยลงน้อยมันต้องข้าม เยี่ยม โอ้โห ตวัด เยี่ยมไป อ่ะ ถ้ามันใกล้เกินไปไม่มีแต่ถ้ามันใกล้เกินไป ดึงมาหน่อยก็ได้โอ้โอ้โหสวย
โอ้ยเจ็บ
อือหือ ใช้เท้าได้ดีมาก ฟึบใกล้เกินไปดึง เยี่ยมใกล้เกินไปดึงลูก มันเหมือนใกล้โค้ชไงไม่เอา เออไม่ได้ไม่ได้เห็นป่ะองศาไม่ได้ยี่ฟึบ อย่า ฮะ โอเคอีกสี่ลูกเอง ปุ๊บ โอ้โหหน้าเลย
เจ็บแน่
สวย ปุ๊บปุ๊บ โอ้ย โอเคอีกสองลูกเอาให้ได้นะ เยี่ยมมากลูกนี้เอาให้ได้ โอ้โห ดีนะนะดีนะดีนะดี แล้วเสร็จแล้ว
ด้านหนึ่ง
ใช่แล้วบ้าวเลือกฟึบเลือกใช่พ่อก็จะวนแล้วก็ตูด ตามนี้เลยเร็ว สนุกนะ
ถ้าอันนั้นเป็นคนแค่ไม่ได้ใส่ถุงน่องเมื่อกี้ได้ยินเสียงหักเลย
ไม่ไม่หักหรอก โค้ชให้ทำเต็มที่โค้ชรันใจสู้อยู่แล้วเต็มที่เลย โค้ชรันบอก แต่ถ้าขาโค้ชรันหักเราไปเยี่ยมกันที่โรงพยาบาล
แล้วก็บอกเล่นฮอกกี้กัน
และโค้ชรันอยากกินอะไรเดี๋ยวซื้อเลี้ยง โอเค แต่บาต้องเล่นเต็มที่ลูกเพราะว่าบาเป็นนักกีฬาค่ะ เตรียม กูดนั่นแหละเร็วกว่านี้ ดีแล้วนะเดี๋ยวนะ กูดเอาให้เข้า ถ้าพ่อยังไม่เอาไม้ลง ต้องเบียดกันนะ กู โอเค
ยังพยายามยิงอยู่เลย
บาวบาวมีจังหวะยิง แล้วตวัดอ่ะเยอะนะทำให้เลยทำให้ได้ด้วยเหมือนสเก็ตมา เยี่ยม รู้แล้วนะว่าพลิกอะไปตรงข้ามกับไม้นะโอเค เยี่ยมตรงไหน เลือกมุมยิงเลือกมุมยิงดีมากแต่เลือกมุมยิงหน่อยโอเค อือ โอ้โหโอเค โอเค เยี่ยม อย่าลึกเกินไปเอาสักประมาณนี้ ลงแล้วว่ะลงแล้วคิดอะไรอยู่ล่ะ ไม้ลงแล้ว ลงเร็ว เร็วเลยลูกปฏิกิริยาไง ดู ถ้าไม้คึกไปอยู่ด้านหน้าแล้ว หุยเกือบ โอเค กูฮูเข้าอีก แบ็คแฮนด์เลยดีมากทำได้ลูกอยากอยากทำอะไรทำเลย โอเค
ล้างเท้าก่อนแล้วค่อยไป
ใช่นั่นแหละมุมนั่นแหละที่มุมบาจะยิงถูก อ่ะเดี๋ยวพ่อจะเดินเข้าไปบาอย่าพึ่งนะให้พ่อเข้าไปอยู่ตรงนี้ก่อน
แบบนิดนึงได้ไหมอ่ะนิดนึงแบบเพื่อน
อ่าได้ แต่ใช่แต่บาต้องต้อง control ลูกไว้ตลอดเวลาลูกฮะ ใช่ดึงยิงนั่นแหละลูกถูก ดึงข้างที่เราถนัดมา อย่าลืมดึงไปทางนี้ก่อนใช่ เห็นไหมหลอกพ่อโอเค เยี่ยม เยี่ยม หลอกไปทางนี้ก่อนดึงปึ๊บ เยี่ยม
เพราะมันจะลื่นล้ม
อย่าลืม หลอกก่อนอย่าพยายามอยู่ที่อ่าพยายามเหมือนจะไปทางนู้นนะลูกบาวกำลังจะพยายามมาทางนี้ เดี๋ยวพ่อจะวิ่งไปทางนี้บาต้องทำอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวพ่อดูพ่อนะอย่างเช่นอยู่อย่างนี้บาดู พ่ออยู่อย่างนี้แค่เผชิญอยู่พ่อจะพยายามทำอย่างเงี้ย เหมือนจะมาพอพ่อมามีคนมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ วืบ ยิงนึกออกไหม หลอกเขาไว้อะคือเฮ้ยจะไปละมาทางนี้ แล้วก็วืบยิงโอเค ทันที มา เริ่ม ใช่ใช่ใช่ หลอกหลอกพ่อให้ได้โอเค เฮ้ย โอ้โห ได้สองดาว สิบเจ็ดดาวเลยนะน่ะรวมแล้วรวมของมา หลอก
แล้ว
หุยหลอกจริงนะนี่คือหลอกจริงนะพ่อหลงจริงหลอกทางนี้ไว้อ่า
พ่อเมื่อกี้พ่อจะทำเอาจริง
ใช่เอาจริง พ่อลืม กูด
สิบสามแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมพยายามพักลิงอยู่ทางฝั่งนู้นบ่อยๆหลอกเขา
เมื่อกี้เมื่อกี้
เยี่ยม บ่อยๆหน่อยลูกอย่างนี้หน่อยอย่างนี้หน่อยเมื่อกี้ดีหมดแล้วแต่หมายถึงพ่อยังไม่ขึ้นมาอยู่ทางนี้เลยทำเหมือนจะไปอ่ะทำเหมือนจะไป ปึ๊บทำเหมือนจะไปอ่ะลูกแต่ไม่ไปทางนี้ไปทางนู้น ไปด้านที่เราจะ ใช่ yes
โอเค
โอเค
ตามเดิน
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย นั่นแหละเหมือนเหมือนสิ่งนี้ที่กีดขวางอยู่
สิบห้าแล้ว
โอเค นั่นแหละ โอ้โหหลอกสนิท
ฮะได้ สิบหกสิบเจ็ดแล้วได้สิบเจ็ดดาว
ได้ยังไงอ่ะ ไม่ได้พ่อยังไม่ไปเลยพ่อยังไม่ไปเลยหลอกก่อนหลอกก่อนโอเค โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เก้าแล้ว
โหดึงสวยอ่ะ
ยี่ ยี่สิบเอ็ดสิ
บ้าวทำถูกมากไม่ต้องพยายามตีลงที่ขาดึงออกมาหลอก
ได้ยี่สิบเอ็ดแล้ว
แต่นี้พ่ออยู่ตรงนี้ก่อนนะพ่ออยู่ตรงนี้ก่อนนะ yes โอเค
ลองลูกสีดาวมาก
เยี่ยมแต่ไม่เข้าไม่เป็นไรแต่สวยมาก มา เยี่ยมอีกสองลูก
ขอร้อง
อืม โอเคเก่งมาก <laughs> สู้ละดาสู้ละสู้ละละสู้